อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ ยืมมาจากผู้ชมท่านหนึ่งเขาสั่งซื้อมาใช้งานนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับที่รับชมช่องขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่คือหมวกนะครับสำหรับใช้งานอาจจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็น camping kayaking นะครับหรือว่าจะเป็น ปั่นจักรยานเดินเที่ยวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอย่างอื่นอย่างเช่น อยู่ในสวนทำสวนทำไร่อะไร ซึ่งหมวกนี้ก็จะเป็นหมวกจากแบรนด์ FORCLAZ นะครับ ซึ่งบริษัทที่ผลิตแบรนด์นี้ก็คือบริษัทDecathlon นะครับ Decathlon ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์ outdoor นะครับที่มีอุปกรณ์หลากหลายให้เลือกซื้อนะครับ ในกรุงเทพเองก็มีหลายสาขาอยู่นะผมอยู่ใกล้พระราม 6 มั้งพระราม 3 พระราม 6จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ มี walk in เข้าไปดูอยู่บ้างนะครับ นี่เป็นหมวกนะครับหมวก cap หรือว่า baseball cap ซึ่ง ตัวผ้าวัสดุเองเนี่ยเป็นผ้าที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีความบาง สังเกตดูเลยเหมือนเป็นผ้าร่มนะครับ เราเรียกว่าเป็นผ้าร่มแล้วกันนะซึ่งตัวผ้าเองเนี่ยเขาจะมีความบางและมีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับ เราลองสังเกตดึงดูทำให้เวลาใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดนะครับ ถ้าเป็นผ้าแบบแข็งๆ เหมือนผ้าจีนส์เดนิม canvas ผ้าใบพวกนี้มันจะ ใส่แล้วมันจะอึดอัดเนาะเพราะว่ามันระบายอากาศได้ช้านะครับแล้วมันเก็บความชื้นเยอะด้วย อันนี้มันพอมันบางเบา มันก็ ทำให้ feeling เวลาสวมใส่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะครับ แล้วผมเองก็ใช้หมวกที่เป็นวัสดุแบบนี้อยู่นะ เพียงแต่ไม่ใช่รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ น้ำหนักรวม tag ผ้าไอ้กระดาษนี้ด้วยนะ หนักอยู่นะอันนี้นะครับลองชั่งดูว่าเท่าไหร่ 81 กรัมนะครับ อยู่บนหัวเราก็ 100 กรัมนะผมปัดขึ้นแล้วกันนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆ ตัวเลขง่าย ๆ เลย ตัวไอ้ปีกหมวกหรือว่าตัว brim นะครับ ตัวขอบตรงนี้นะก็เป็นขอบโค้ง ซึ่งก็จะบังแสงจ้านะครับ จากด้านหน้าคือเป็นแสงที่เวลาเรามองไปหันหน้าไปหาแดดเนี่ย ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ 10 เซนเกือบจะ 4 นิ้วนะโดยประมาณนะก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีการบุวัสดุผ้าสีเข้มขึ้นกว่าด้านบนทำไมทำแบบนี้ บางคนสงสัยไหมเพื่อความสวยเหรอ หรือว่าเพื่ออะไรนะครับ จริง ๆ แล้วคือเวลาเราใส่เนี่ย มันไม่ได้บังแดดจากทางด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ด้านบนอย่างเดียวนะครับ มันจะบังแดดจากด้านล่างด้วยอ้าวแล้วบังแดดด้านล่างยังไง ในกรณีที่เราเดินในที่ที่แสงจ้ามากนะครับ อย่างเช่นบนถนนคอนกรีต หรือว่าจะเป็นพื้นในสวนที่มันมีความ แฟลตเรียบนะครับ อย่างเช่นพื้นอาจจะเป็นพื้นดินลูกรังพื้นทรายริมทะเลลองนึกภาพทรายมันเป็นสีอ่อนใช่ไหมครับ สีขาว สีเทาจางๆอย่างเงี้ย หรือว่าผิวน้ำอะไรก็ตามเวลาเรานั่งบนเรือบน ชายหาดเนี่ย มันจะมีแสงสะท้อนลงบนพื้นนะครับ แล้วกระเด็นกลับเข้ามาที่ตาเรา ถ้าเราใส่แว่นกันแดดมันก็ช่วยได้นะประมาณนึง แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่เนี่ย แสงสะท้อนที่มีก็จะเข้าตาเราจากพื้นทรายนี่แหละ พื้นหิมะพื้นทรายทำให้เราแสบตานะครับ ซึ่งด้านในหมวกข้างในตรงนี้เขาจะมีการใช้วัสดุสีเข้มกว่าด้านบน ทำให้เวลาแสงสะท้อนขึ้นมาแล้วมาเจอตรงนี้ มันจะสะท้อนกลับเข้าตาเราน้อยลงกว่าเดิมด้วยนะครับทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่จ้ามาก แล้วก็เวลามองไปเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเราเอามือป้องตาเราแบบเนี้ยใครเคยแบบแสบตาก็เอามือป้องตาบังแดดบังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นการโฟกัสมองไปที่อะไรบางอย่างเนี่ย วิธีการเอามือยกมือขึ้นมาป้องข้างๆตาเราลูกตาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ป้องตรงนี้เป็นการปรับโฟกัส แล้วก็เป็นการบล็อกแสงรบกวนด้านข้างนะครับทำให้เรามองเห็นวัตถุแล้วก็สามารถจะ identify หรือว่าระบุนะครับสิ่งที่เรามองได้ง่ายขึ้น อาจจะมองเห็นว่าเป็นคนแต่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงล่ะผมยาวผมสั้นอาจจะมองไม่เห็นก็คล้ายๆกับการเรายกมือขึ้นมาเพื่อป้องไม่ให้แสงมันรบกวนจากทางด้านข้างด้านบนแล้วก็ด้านล่างมากนักนะนี่ก็เป็น เหตุผลว่าทำไมเขาบุเป็นสีเข้มข้างในนะครับ ส่วนขอบด้านในตรงนี้ก็จะมีผ้าเมชหรือว่าเป็นผ้า รูนะครับเพื่อใช้ระบายเหงื่อ แล้วก็ความชื้นนะครับสำหรับสนใส่นานๆ มันก็จะมีเหงื่อขึ้นตรงหน้าผากตรงผมเราอะนะตรงไรผมนะครับซึ่งเป็นธรรมดานะอันนี้ก็ได้ผลตรงที่ว่ามันก็จะไม่ไปเสียดสีกับขอบหมวกด้านในโดยตรง แล้วก็ตัวขอบเองก็จะมีการบุผ้าตะข่าย ซึ่งช่วยระบายอากาศอีกด้วย ด้านบนจะมีชื่อยี่ห้อนะครับ FORCLAZ นะครับอยู่ เราจะเห็นว่าชิ้นผ้าด้านหน้าก็จะเป็นผ้าที่มีความกว้างทำให้เวลาใส่แล้วไม่บีบขมับมากนะครับ ส่วนหัวด้านบนก็จะเป็นผ้าหลายชิ้นมาเย็บติดกัน ซึ่งถ้าเราลองสังเกตดูนะหมวกทั่วไปมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน หรือไม่ก็ไม่มีช่องพวกนี้นะครับ แต่ว่าหมวกรุ่นนี้นะเขาจะมีช่องเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ระบายออกมา แล้วก็จะมีการเย็บเป็นช่วงๆไว้ เพื่อเวลาลมพัดนะครับ นี่จะเป็น section 3 section แบบนี้ ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ปกติ แต่ถ้าเวลาที่มีลมพัดเนี่ยลมมันจะลอดเข้าไปทางรูนี้นะครับ เข้าไปทางรูที่เขาเย็บไว้เนี่ย แต่เขาไม่สามารถจะเปิดทั้งหมดได้เพราะไม่นั้นมันก็จะแหกนะครับ เขาก็ต้องเย็บล็อกเอาไว้เนาะ พอลมเข้าไปในช่องนี้มันก็จะไหลเข้ามาข้างใน ผ่านผ้าตาข่ายแบบเนี้ยเหมือนกัน เหมือนเสื้อกล้ามนักบาสนักบอลอะไรพวกนี้นะครับ มีรูเพื่อระบายความร้อนออก เวลาเราใส่เดินตากแดดหรือทำกิจกรรม เรามี เหงื่อนะครับ แดดส่องมาบนหัวเราหัวเราร้อน เราก็เดินไปเหงื่อออก ความร้อนจากเหงื่อนะครับ ความชื้นก็จะถูกระบายผ่านช่องนี้ ออกทางข้างนอก ในขณะเดียวกันลมที่พัดผ่านเข้ามา มันก็จะเข้าทางช่องนี้นะครับ ระบายอากาศออกทางอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งรูระบายก็ถ้านับแล้วก็จะมีทั้งหมด 6 รูด้วยกันนะครับ มีด้านละ 3 รูนะครับ เพื่อใช้ระบายความร้อนและความชื้นออก รูค่อนข้างใหญ่เลยนะ นี่ขนาดแหย่ได้ 3 นิ้วแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลองวัดคร่าวๆดูรูก็ประมาณ 2 นิ้วครึ่งได้นะครับ รูหนึ่งประมาณ 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่ง ชิ้นด้าน top ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บังแดดแต่ว่าระบายอากาศด้านข้างได้ ส่วน ท้ายทอยของหมวกนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมี ตัวปรับความกระชับ ก็จะเป็นสายสลิงที่เป็น elastic ยืดๆอย่างเงี้ยนะครับ สามารถจะบีบเพื่อปรับให้ หมวกมีขนาดรอบศีรษะที่เล็กลง แล้วแน่นขึ้นในกรณีที่ลมพัดแรงๆ แล้วเรากลัวว่าหมวกจะหลุดจากหัวเรา เราก็ ดันในตัวสายรัดเนี่ยให้เข้าหรือว่าดันออกเพื่อขยายขนาดนะครับ แล้วมันก็ขยายขนาดได้ประมาณหนึ่งไซส์ผมว่าน่าจะเป็นไซส์ M นะครับ ไม่ก็ free size ซึ่งถ้าคนหัวไม่โตมาก ผมไม่เยอะหัวไม่ฟูมากแบบ ผู้ชายเด็กผู้หญิงนะครับ หรือว่าจะเป็น คนทั่วๆไปที่หัวไม่โตมาก ผมว่าน่าจะใส่ได้นะ มันก็แต่ถ้าเพื่อนผมเนี่ยหัวเขาโตผมเขาหนาเขาอาจจะต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันมีกี่สี มีกี่ไซส์นะครับ ส่วนที่น่าสนใจอีกอย่างของหมวกรุ่นนี้คือเขาจะมีตัว กาดจากด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นผ้าม่าน เรียกว่าม่านแล้วกันเนาะเขาจะมี อยู่รอบด้านเลยนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตดูเราจะเห็นว่าถ้าผมถือหมวกแบบนี้หันข้าง มันก็จะเป็นตัวผ้าที่ drop ลงมาเพื่อบล็อกตรงบริเวณแก้มด้านข้าง แล้วก็ตรงคอ นะ มันก็ใส่แล้วมันก็จะทิ้งตัวลงแบบนี้นะครับ ปิดด้านข้าง มีการบากเปิดตรงนี้ไว้เพื่อหลบแนวไหล่นะเป็นหัวไหล่คนตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ด้านหน้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของ หมวกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคนญี่ปุ่นอะหมวกทหารญี่ปุ่นเคยเห็นใช่ไหมที่ มันมีที่ปิดข้างๆแล้วด้านหลัง ก็จะเป็นเหมือน กระโปรงหรือเป็นชายของหมวกนะครับ อีกทีนึงเพื่อบล็อกตรงต้นคอตรงหลังคออีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหัวไหล่ แยกแบบนี้นะครับ เวลาใส่ก็มันจะอยู่หัวไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ อยู่สองข้าง แล้วก็ rate ที่เขาบอกเป็น SPF 50 บวกเลยนะครับ Sun Protector นะครับ Sun Protection Factor นะครับ SPF 50 UPF นี้ Ultraviolet Protection Factor นะครับ ก็กันรังสี UV ถึง 50 ซึ่ง UV ก็กันได้ทั้ง แบบ A และ B นะครับ แต่ว่าแบบ Alpha กับ Beta นะครับ A คือ Aging B คือ Burning นะครับจำไว้ง่ายๆนะก็คือ Alpha กับ Beta Burning ก็คือตัว B UVB มันจะทำให้ผิวไหม้นะครับ ส่วน A Alpha หรือว่า Aging เนี่ยมันจะทำเป็นคลื่น อินฟราเรดกับคลื่น UV ที่มีค่าความยาวคลื่น ลึกนะครับ เจาะทะลุได้ทะลวงได้ลึกกว่านะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันกันได้ไม่เยอะหรอกนะ มันจะกันได้ประมาณนึง แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ นี่นะแบบนี้นะ ส่วนด้านในก็จะมีเหมือนเป็นยางยืดหน่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ตัวผ้าเมช ล้อมรอบ ตัวขมับเลยนะครับทำให้เวลาใส่ก็ไม่ไปถูโดนตะเข็บที่มันเจ็บอะเนาะ แล้วก็ช่วยซับเหงื่อระบายความชื้นด้วยนะระบายขึ้นด้านบนออกด้านข้าง ที่แจ้งไว้นะครับ นอกจากนี้ส่วนด้านหน้าของตัว gaiter หรือตัวไอ้ผ้าที่ลงมาบังนะครับ ด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยยังมีกระดุมอีกฝั่งละ 2 ตัว ซึ่งจะเป็น ตัวรับกับตัวจ่ายนะครับ หรือจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียก็ได้เนาะแล้วแต่จะเรียกนะครับ เขาจะมีกระดุมอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาใช้งานก็สามารถจะเอากระดุมมากลัดเข้าไปด้วยกันแบบนี้ เพื่อ เป็นตัวปิดด้านหน้าได้ด้วยนะครับ เวลาเราใส่เราก็จะสามารถปิด แก้มด้านหน้าแล้วก็ป้องกันไม่ให้แสงนะครับทำลายผิวหน้าเราก็จะโผล่แค่ลูกตากับจมูกนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ เหมือนนินจาเหมือนไอ้โม่งแบบนี้นะครับ ก็อาจจะใช้กับกิจกรรมกลางแจ้งอย่างเช่น เดินเที่ยวริมหาดนะครับ อาจจะเป็นแคมปิ้งอยู่ที่เต็นท์นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการเดินป่าเดินเที่ยว รวมถึงอาจจะเป็นแคดดี้ตีกอล์ฟอะไรพวกนี้น่าจะใช้ได้นะครับ ราคาก็ไม่น่าจะแพงลิงก์ก็ให้ไว้ใต้คลิป นะครับ มีหลายสีแหละ อันนี้จะเป็นสีแทนออกแนวน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ผ้าก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็เล็กมากเลยเวลาพับเหลือแค่นี้เอง เนี่ยไม่เปลืองพื้นที่ แล้วก็ซัก ง่ายแห้งเร็ว น้ำหนักเบานะครับกันแดดได้นะก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือหมวกจากแบรนด์ FORCLAZ นะครับ โดย Decathlon นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ ไปดูกันเองว่ามีกี่สีซื้อที่ไหน ราคาเท่าไหร่นะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.